ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับในช่วงปี 2023 นะถึง 2025 เนี่ย นะน่าจะเป็นช่วงขาลงอยู่นะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับรวมถึงเรื่องของสงครามซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันรวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับซึ่งผมได้พูดในการสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับ ถึงแนวโน้มนะครับ ทิศทางนะ7ทิศทางแนวโน้มที่สำคัญของโลกนะครับในทศวรรษ 2020 ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกศีลธรรมจริยธรรมและเรื่องของภัยพิบัตินะครับ มันด้วยสิ่งที่ผมมองและคาดการณ์นี่เองนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะที่เราคาดคิดไม่ถึงนะเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ซึ่งผมเรียกว่า Great Reset นะเป็นการปฏิรูปใหญ่นะทั้งทางเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลก นะครับเรื่องของ ศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็เรื่องของภัยพิบัติด้วยนะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี่แหละครับทำให้ผม พูดว่าให้ทุกท่านนะต้องเตรียมตัวนะบริหารจัดการทั้งทรัพย์สินต่างๆนะการกระจายทรัพย์สินต่างๆให้ดีแล้วกันนะมีให้ครบโดยเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ไม่ว่า โลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราต้องกินต้องใช้ปัจจัย4นะบ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับเรื่องของเงินสดนะทองคำซึ่งเปรียบเสมือนหลุมหลบภัยนะครับ แล้วก็เรื่องของ ที่ดินเพาะปลูกนะครับถ้าเกิดใครสามารถทำได้นะพวกที่ดินเพาะปลูกเรื่องอาหารการกินนะหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันด้วยแนวคิดเนี่ยแหละครับซึ่งผมเป็นคนเมืองนะเป็นคนที่เติบโตนะอยู่ในกรุงเทพมหานครมา50 กว่าปีนะครับปีนี้ผมก็50กว่าแล้วนะ จะ55แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากวิถีคนเมืองเนี่ยสู่วิถีเกษตรพอเพียงนะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองและความพร้อมด้านใดบ้างนะครับนะผมก็จะมาทำคลิปนะเล่าสู่กันฟังนะในมุมมองส่วนตัวผมนะครับสำหรับวัย50กว่าแล้วนะ5จะ55แล้วนะครับนะในปีหน้าเนี่ย นะก็จะมี ท่านจะต้องมีมุมมองแล้วก็ความพร้อมด้านใดบ้างนะครับ อย่างที่ผมเล่าสู่กันฟังเนี่ยเห็นไหมครับนะผมเป็นคนกรุงเทพมหานครเมืองหลวงเนี่ยนะครับนะแต่ว่าชอบที่จะ ทำการเพาะปลูกนะถ้าเราสามารถทำได้นะการทำเกษตรนะพวกพืชผักสวนครัวนะเราสามารถที่จะ ทำกินเองได้ นะที่เรากินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับพวกผักกวางตุ้งใช่ไหมผักชีนะ พวก ขึ้นช่ายใช่ไหม พวก กะเพราโหระพาอะไรพวกนี้เพียงแต่บางคนอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเกษตรนะครับหรือว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยนะเราจำเป็นต้องไปสร้างให้มันใหญ่กว่านี้นะในพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ด้านต่างๆนะครับ ทั้งความรู้ทางด้านพืชพันธุ์นะครับทางความรู้ทางด้านดินนะความรู้ทางด้านปุ๋ยนะเราจะใช้อะไรนะที่จะช่วยทำให้พืชผลของเราให้ผลผลิตที่ดีนะทนทานต่อแมลงอย่างผมเนี่ยเลือกนะที่จะใช้ผักที่เรียกว่าปลูกแบบกางมุ้งนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่นะไม่คิดจะฆ่าสัตว์เลยไม่คิดจะฆ่าแมลงนะครับก็ต้องใช้วิธีการป้องกันนะไม่ให้พวกแมลงนะศัตรูพืชเนี่ยนะครับนะไปทำลายพืชผักนั่นเองนะเพราะฉะนั้น คนที่เป็นแนวคิดนะจากวิถีคนเมืองอ่ะนะสู่วิถีเกษตร นะแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย นะมันขึ้นอยู่กับมุมมองและความพร้อมด้านใดบ้างจะมาคุยกันอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกริ่นเรื่องให้ฟังก่อน ว่ามุมมองที่ผมมองเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก นะต่างๆเป็นอย่างไรในทศวรรษนี้นะครับแล้วผมก็เตรียมตัวอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะเป็นคนเมืองนะเราชอบที่จะ ปลูกแบบเกษตรนะแบบแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ควรจะมีมุมมองและก็ความพร้อมด้านใดบ้างนะซึ่งผมก็จะพูดคร่าวๆไว้ฟัง นะว่าเราต้องมีความชอบมีทุนนะมีความรู้มีประสบการณ์และอยู่กับความจริงนะของชีวิตความสุขและความพอดีจะเป็นอย่างไรนะครับก็ลองติดตามดูซึ่งผมก็จะทำออกมาหลายตอนนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของผมในความพร้อมด้านต่างๆที่เราควรจะมีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ